สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูร่องรอย แห่งการ เสียตัวนะครับ ดูซอง <laughs> ตลกมากเลย เมื่อเช้าว่าจะมาผสมวัวนะครับ แต่พอดีตรวจดูแล้ว ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยรอจับสัตว์รอบหน้านะครับพอดีพี่ก็เลย เขาบอกว่าเขาผสมควายไว้นะครับ ได้ประมาณ3 เดือนละ ก็เลยผมก็เลยลองตรวจท้องให้แกดู ปรากฏว่าไม่ท้องครับ พอล้วงไปปรากฏว่าเมือกไหลนะครับ ผมสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนแรกว่า อวัยวะเพศเขาบวมนะครับ คิดว่าเขาน่าจะเป็นสัด ก็เลยลองล้วงดู ปรากฏว่าล้วงแล้วมันไม่ท้องนะครับ อยู่ ในช่วงระยะเวลาที่สามารถที่จะผสมเทียมได้ก็เลย จัดไปให้เลยนะครับหนึ่งดอกเจ้ามังกรฟ้าไป ส่วนวัว ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับ เดี๋ยวรอจับสัตว์รอบหน้า ดูครับ อย่าหาทำนะครับซองผสม แบบนี้ก็ ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึง นะครับ จริงๆมันก็มีความเสี่ยงนะครับ แบบนี้ซองแบบนี้ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โอเคนะครับ